และตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่ขิงนะครับวรพันธุ์ คล้ามไพบูลย์นะครับเจ้าของนะครับSAMSEN 5 LODGE นะครับแล้วก็เจ้าของ Supergreen Studio พี่ขิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะเรานั่งอยู่ในบรรยากาศสบายๆนะครับเล็กๆในส่วนของส่วนรับรองด้านหน้า
ครับ
ของตัวโรงแรมด้วยนะพี่ จุดเริ่มต้นที่ผมอยากพูดคุยกับท่านผู้ชมก็คือส่วนสำคัญก็คือเราจะทำบูติคโฮเทลขนาดเล็ก
อืมครับ
จริงๆผมว่าทุกคนคิดหมดนะพี่อยากเปิดโรงแรมขนาดเล็กแต่ว่ามันราคาในการก่อสร้างราคาในการที่เราจะทำโรงแรมเนี่ยมันแพงมหาศาลหรือเปล่าครับพี่
อืม อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราวางรูปแบบโรงแรมยังไง
ครับ
นะครับถ้าเราวางโรงแรมให้มันเป็น ราคากลางๆเนี่ยเราก็ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายไม่เยอะ
ครับ
แต่ว่าเวลาเราพูดถึงคำว่า boutique hotel เนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นโรงแรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับโรงแรมรุ่นเก่า นะครับดังนั้น เราต้องรู้จักวิธีที่จะเรียกว่าpositioning ตัวเอง
ครับ
นะครับว่าจะมีตั้งแต่รูปแบบการ check in check out ยังไง ให้มันเหมาะกับโรงแรมขนาดเล็ก
ครับ
นะไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างตามโรงแรมขนาดใหญ่ทั้งหมด
คือผมเนี่ยส่วนใหญ่พี่บางทีเราไปพักโรงแรมจะที่ชายทะเลหรือในเมืองต่างๆก็ดีคือผมรู้สึกว่าบางครั้งมันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จในการมีโรงแรมเนี่ยโอเคห้องพักกี่ห้องก็แล้วแต่แต่เข้ามาก็ต้องเจอล็อบบี้ใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่ง
ครับ
grand ดูแบบอลังการมันก็ยิ่งทำให้เราแบบโอ้ดูโรงแรมนั้นดูน่าพักขึ้น
ครับ ครับครับ
วิธีการมองในการทำโรงแรมขนาดใหญ่ขนาดกลาง
อืม ครับ
กับบูติคโฮเทลที่อาจจะมีไม่กี่ห้องเหมือนกันหรือต่างกันครับพี่
อ๋อคนละเรื่องเลยครับคือปกติ ตลาดรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาทำโรงแรมเนี่ยเขาจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าtarget
ครับ
group กลุ่มลูกค้าเป็นไงจะขายยังไง
ครับ
พอรู้ target group ปุ๊บก็ list สิ่งที่ต้องการ
ครับ
ก็จะเป็นไปตาม standard โรงแรมทั้งหมด
ก็คือความต้องการของ target group ก็คือกลุ่มเป้าหมายว่าเขากินเขาอยู่ยังไงเขาอยากใช้ยังไงบ้างเอาตรงนั้นมาเป็นสำคัญ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ในการวางโรงแรม
ใช่
ครับ
แต่ทีนี้พอเราเดินตามตลาดพวกนั้นเนี่ยมันทำให้ ธุรกิจโรงแรมมันมีความก้าวหน้าน้อย
ครับ
นะครับแล้วประกอบกับการที่ กรุงเทพของเราเนี่ยถูกได้รับการยกย่องว่าเป็น เมืองหลวงของ Boutique Hotel นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยมี
ครับ
sense ของการส่วนตัวทำให้คนไทยเนี่ยสามารถสร้างสรรค์รูปแบบโรงแรมใหม่ๆได้เยอะมาก
ครับ
นะครับโดยที่มีโรงแรมบูติกขนาดเล็กหลายๆแห่งอยู่เมืองไทยแล้วได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลก
ครับ
และโรงแรมพวกเนี้ยครับ เรียกว่าฉีกกฎ โรงแรมเก่าๆทิ้งทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง target group เรื่องราคาขาย
ครับ
พวกนี้นี่ขายแพงมากนะครับ รูปแบบการ check in check out อาหารที่เสิร์ฟ
ครับ
กระทั่งที่นอนหมอนมุ้งก็เป็นแบบเรียกว่า ไม่ใช่แบบโรงแรมเก่าๆเลยที่นอนแข็งๆไม่มี
ครับ
ทีวีอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นฟูกแข็งๆเป็นอาหารบ้านๆอะไรเงี้ย มีทุกอย่างหมดเลย
ครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาโรงแรมขนาดเล็กนั้นก็จะได้มาเห็นวิถีชีวิตจริงๆ
ใช่
ของเมืองของชุมชนตรงนั้น
ใช่ครับใช่
ที่อันนี้แหละเป็นความแตกต่างพิเศษ
ใช่ตรงเนี้ยมันพิเศษผมอยากเรียกว่ามันเป็น
ครับ
creative economy นะเป็น
ครับ
green economy หรืออะไรก็ตามเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรก็ตามเพราะว่า เวลาคุณทำโรงแรมขนาดเล็กหรือขนาดกลางนะคุณต้อง
ครับ
มีพร้อมๆกันคือ3เรื่องนะคือเรื่อง creativity ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดีไซน์ รูปแบบการ บริการลูกค้า การเช็คอินเช็คเอาท์แขกทำยังไงให้มันเหมาะกับโรงแรมขนาดเล็กนะครับพวกนี้อยู่ในความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ เรื่องที่2ก็คือมันต้องทำเงินได้จริง
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องแรกนะฮะการที่มีรูปแบบการ service แขกที่เหมาะกับโรงแรมขนาดเล็กการสื่อสารยังไงถึงจะ สื่อสารกับแขกได้ว่าโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยมีข้อจำกัดยังไงแต่ต้องเปลี่ยนข้อจำกัดนั้นมาเป็นจุดแข็ง
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่น เวลาเราทำโรงแรมที่เป็นบ้านไม้เก่า และมีเสียงเดินดัง ESR เนี่ย
ครับ
เราต้องบอกกับแขกเลยว่า คืออันนี้คือเสน่ห์ของบ้านไม้เก่า
คือบางทีเนี่ยถ้าเรามองได้สองด้านอย่างที่พี่ขิงบอกจริงคือบางครั้งถ้ามองว่าเฮ้ยมันเหมือนจะพังหรือเปล่า
อืม ใช่
อันนั้นอาจจะดูว่ามันเป็นข้อด้อย
ครับ
แต่ในทางกลับกันที่พี่ขิงบอกคือดูแล้วมันมีเสน่ห์
ใช่อันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งของการทำโรงแรมขนาดเล็กเราเรียกว่าการสื่อสารชาญฉลาด
ครับ
ต้องเปลี่ยนจุดอ่อนมาเป็นจุดแข็ง
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเสียง นะหรือกระทั่งโรงแรมของผมเองเนี่ย305เนี่ย ห้อง2กับห้อง3เนี่ยมันติดกันแล้วมันแชร์ส่วนร่วมกัน
ครับ
แล้วเวลามันเดินมันมองเห็นคนนอน
ครับ
แล้วผมก็บอกในเว็บเลยว่าอันนี้เป็นความเซ็กซี่ที่คุณจะได้เห็นเพื่อนบ้านนอน
อาครับพี่
ก็คือเวลาคนห้อง3เข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะเห็นห้อง2นอน
ครับ
ห้อง2นอนก็จะเห็นห้อง3เดินเข้าห้องน้ำ
ครับ
ต้องนำเสนอแบบนี้
คือรายละเอียดบางทีไอ้ความอย่างที่เมื่อก่อนที่เราเคยเจอว่าโอ้โฮห้องต้องปกปิดหรืออะไรต่างๆต้องไพรเวตมากอาจจะไม่ได้ต้องเกิดจริงๆในโรงแรมขนาดเล็กก็ได้นะพี่
ครับ ไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่มนักเดินทางเนี่ยพัฒนาไปไกลมากมันมีกลุ่ม
ครับ
niche market ย่อยๆเยอะแยะมากมาย มันไม่ได้เป็นกลุ่มแบบ chain แบบโอ้กลุ่มนี้ใหญ่ที่เหลือไม่มีความสำคัญไม่ใช่เลย
ครับ ครับ
เห็นได้ว่ากลุ่มโรงแรมขนาดเล็กนะที่อยู่ในย่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
แต่ละแห่งเนี่ย niche market มากแล้วทุกแห่งเนี่ยประสบความสำเร็จมาก อันนี้ข้อ2เรื่องทำไงให้ได้กำไรข้อ3 ก็คือเรื่อง
ครับ
sustainability
ครับ
อันนี้สำคัญเพราะว่า ไม่ว่าเวลาคุณทำโรงแรมขนาดเล็กนะฮะ อันนี้ต่างจากขนาดกลางและขนาดใหญ่
ครับ
ขนาดเล็กเนี่ยคุณต้องแคร์คนรอบๆเยอะ ไม่ว่าคุณจะรักหรือเกลียดการ อนุรักษ์คุณต้องทำ
ครับ
คุณมีบ้านเก่าคุณต้องเก็บ คุณมีต้นไม้คุณต้องเก็บ กระทั่งความสัมพันธ์ในชุมชนคุณต้องทำให้ดี
ครับ
นะไม่ใช่ว่าคุณโอ้โรงแรมคุณดีมากแต่ว่า คุณเป็นที่เกลียดชังของเพื่อนบ้านทั้งหมด
ครับ
เวลาฝรั่งมาเพื่อนบ้านแม่งกงเหล้ากันแว้นมอเตอร์ไซค์กันแซวฝรั่งคุณก็จบ
ครับ ครับ
และที่สำคัญโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยมันกระจายรายได้ให้ชุมชนได้จริง
ครับ
นะฮะ <clears throat> ทำอาหารซักเสื้อผ้า ข้างๆเปิดร้านขายของ
ครับ
วินมอไซค์ตุ๊กๆเยอะแยะไปหมด
คือส่วนหนึ่งผมไปพักโรงแรมหลายที่นะพี่นะแล้วเขาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ค่าห้องพักของโรงแรมขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ทำกำไรมากที่สุดก็คือส่วนห้องอาหาร restaurant นั่นเองแต่ว่าโรงแรมขนาดเล็กเราอาจจะไม่ต้องคิดแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไม่จำเป็นครับเพราะว่าเราคิดในแง่เผื่อแผ่ผมถึงบอกว่ามันเป็น sustainability
ครับ
ในแง่ทั้ง preserve ในแง่ทั้ง ให้ชุมชน
ครับ
นะดังนั้นเห็นว่า ธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยควรสนับสนุนให้มีการทำให้เยอะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นธุรกิจแทบจะอย่างเดียว ที่มันพัฒนาพร้อมๆไปกับการโรงแรม
ผมมองอย่างหนึ่งที่พี่ขิงบอกไว้คือบางทีเนี่ยเราเปิดโรงแรมขนาดเล็กอยู่แล้วบางครั้งเนี่ยผมเห็นหลายคนเลย คือเขากลัวว่าคนจะมาแย่งตลาด
อืม อืม ครับ
เขากลัวว่าเดี๋ยวจะเอ้ยถ้าเขามาเปิดอีกหรืออะไรต่างๆจะแย่งเราไหมแต่พี่ขิงกลับมองตรงข้ามพี่ขิงกลับบอกเปิดกันเยอะๆน่าจะดี
ดีครับเพราะว่ามันอย่างแรกเนี่ยมันทำให้เกิดความเป็นย่าน อย่างเราจะเปิดร้านเพชรเราต้องไปสีลมใช่ไหมเสื้อผ้าเราก็ไปสยามสแควร์
ครับ
ความเป็นย่านเนี่ยยิ่งดีมันทำให้ความค่าของความเป็นบูติคโฮเทลของกรุงเทพยิ่งแข็ง
ครับ
นะแล้วยิ่งพอเรามีคู่แข่งเรายิ่งพัฒนานะ
ครับ
ผมเปิดมา4 ปีเนี่ย ผมก็ดูตลอดว่าใคร เปิดก่อนเปิดหลัง ผมก็ทำดีกว่าทุกคนที่เปิดก่อนหมด
ครับ
แต่ทุกคนที่เปิดหลังผมก็ทำดีกว่าผม
ครับ
นะดังนั้นมันจะเกิดการพัฒนาตลอด
เพราะนั้นเราดูตัวอย่างของกันและกันแล้วก็พัฒนาคือมันก็ดีขึ้นทั้งหมด
อืม
นะคนที่มาพักก็ได้ของที่ดีขึ้นก็แข่งขันกันในเชิงธุรกิจด้านนี้กันไป
ใช่ใช่ ใช่แล้วสุดท้ายก็คือประเทศมันจะดีขึ้น
ครับนะฮะนี่ท่านผู้ชมก็คงพอได้เห็นนะครับภาพทั้งหมดนะครับของการคิดนะครับในการเปิดโรงแรมขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่มานะครับก่อนหน้าที่พี่ขิงจะมาทำโรงแรมขนาดเล็ก รู้สึกว่าในนี้เองก็จะมีเป็นสำนักงานสถาปนิกออกแบบด้วยก็คือ Supergreen นะครับเดี๋ยวไปดูแนวคิดกันว่า
ใช่ใช่ ครับ
Supergreen ออฟฟิศขนาดเล็กในการทำงานสถาปัตยกรรมนะครับอยู่ร่วมกับโรงแรมที่น่าสนใจได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ก๊อฟนะครับซึ่งจะมาช่วยเป็นพิธีกรในช่วงเวิร์กช็อปของเราวันที่2
ครับ ครับ
อาจารย์ก๊อฟสวรรค์วงศ์สวัสดิ์ก็เป็นพิธีกรหนุ่มชื่อดังรายการอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ Design Talkative นะครับดีไซน์กู้ชาติและก็ The Masterpiece ครับ
อ๋อ
ครับพี่
ออกอากาศทางช่องไหนบ้างครับอาจารย์
at Design Channel นะครับก็ PSI65 ครับพี่
อ๋อ
จริงๆส่วนหนึ่งก็คือเหมือนอาสาเองเหรอพี่อยากที่จะมาช่วยในส่วนของตัวการทำบูติคโฮเทล
ครับ
คือได้พูดคุยกับพี่ขิงมาระดับหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆพี่ขิงบอกมุมหนึ่งและผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากคือกรุงเทพสามารถเป็น เป็นเมืองแห่งบูติคโฮเทลได้
ใช่ใช่
ซึ่งผมว่าประเด็นเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเราลืมไปนะเพราะว่าเวลาที่เราไปพักต่างประเทศพี่ไม่ว่าจะเป็นประเทศใกล้เคียงกันหรือว่าประเทศในยุโรปหรืออะไรต่างๆเรารู้สึกว่า
อืม
บางครั้งเวลาเราไปพักเราไม่ได้พักเลือกพัก chain นะพี่
อืม
เราพักโรงแรมแบบเนี้ยซึ่งบางทีเราไปอยู่ในบ้านอยู่ในที่แบบเนี้ยพี่เพราะเราอยากที่จะสัมผัสวิถีชีวิตเขาอยากเห็นเมืองเขาอยากอยู่กับเขา
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่า chain ก็อาจจะเป็นความสะดวกสบายที่อาจจะทางเลือกท้ายๆกับกลุ่มคนบางกลุ่มอย่างเราอะไรเงี้ยพี่
อืม ครับครับ
แล้วมันมีเสน่ห์ผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นการเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมาก
อืม
ในครั้งนี้แล้วก็ถืออาสาเลยพี่ว่าขอมาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆทุกคนแทนผมว่าแทนกลุ่มคนที่อยากรู้เรื่องว่าเราจะสร้างบ้านเก่าให้เป็นบูติคโฮเทลได้ยังไงครับ
อืม ก็ วันเรามี2วันใช่ไหมวันแรกดูโรงแรมวันที่2มีพิธีกรมาพูด
ครับ
อาจารย์ก๊อฟนี่อยากจะถามอะไรอาจารย์ธนวัฒน์บ้างถ้าได้เจอแก
โอ้โห นี่นะฮะอาจารย์ธนวัฒน์ก็เป็นไอดอลของผมท่านหนึ่งเลย คือผมว่าบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าคนอยากทำโรงแรมเก่าเยอะพี่ แล้วก็อยากทำบูติคโฮเทลเยอะ แล้วมีบ้านเก่าอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งไม่มั่นใจตัวเองเลย ด้านธุรกิจ
อืม
ด้านการตลาด
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นคำถามสำคัญเลยฮะที่ผมอยากจะบอกว่า
อืมอืม
เอ๊ะถ้าเรามีศักยภาพของตัวอาคารอยู่แล้ว
ครับ
มีศักยภาพของการออกแบบหรือการตกแต่งอยู่แล้ว จุดแข็งจุดขายทางการตลาด เราจะทำได้ยังไง หรือถ้าคนลุกฮือมาทำกันเยอะๆเราจะสร้างความแตกต่างของบูติคโฮเทลเราให้มันต่างจากที่ต่างๆยังไงพี่
อืม อืม อืม
อันนี้ฮะอาจารย์ธนวัฒน์นี่ได้พูดคุยกันกับปัญหานี้แน่นอนครับ
อืมครับครับก็สุดท้ายมีก๊อฟมีอะไรฝากถึงแฟนๆที่จะติดตามก๊อฟมาฝากบ้างครับ
ครับก็อยากบอกนะครับท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าทุกท่านนะครับผมเชื่อว่านี่คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะปรับปรุงพื้นที่ทำให้อาคารที่เราเคยมีอยู่แล้วไม่ต้องการลงทุนหลายสิบล้านหรือมากๆนะฮะมันอาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่มากมายอย่างที่คิดเราได้อยู่ในบ้านเดิมของเราแล้วก็ทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยแล้วก็ยังอยู่ในเขตย่านเมืองในชุมชนได้นี่น่าจะเป็นโมเดลทางธุรกิจหนึ่งที่ดีที่อยากให้ทุกคนมีโอกาสมาพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับพี่
อืมอืม อืม อืม
ครับ
แล้วในเวิร์กช็อปนี้นะครับเราจะพาไปดูโรงแรมแห่งชื่อว่าไทยวารี
ครับ
ที่ใช้ถ่ายทำเรื่องอีปิ่นไปแม่กอล์ฟเคยดูไหมครับ
ครับเคยดูพี่แล้วก็รู้สึกโรงแรมนี่มันโหดเหมือนกันนะพี่คือมันในแง่คือแบบเอ้ยมันดูรกร้างอ่ะมันดูทำให้เราคิดว่าเอ๊ะมันจะมีการปรับปรุงมาใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่คือทีมงานของเรานะได้เตรียมเอกสารเก่าๆของโรงแรมไทยวารี
ครับ ครับ
นะครับว่า โรงแรมเนี้ย จะซ่อมยังไง
ครับ
นะครับแล้วเราก็เตรียมเป็น เวิร์กช็อปให้กับผู้ที่จะมาอบรมนี้ได้ฟังนะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยฮะเรามีการบ้านให้เราพูดกันง่ายๆ
นะฮะ ใช่ใช่ครับใช่
โรงแรมที่บางทีอย่างที่บอกไทยวารีอาจจะ เคยเป็นโรงแรมที่อาจจะมูลค่าไม่มีมูลค่าแล้วตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
เราจะมาพลิกฟื้นกัน
ใช่
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นการอุ่นเครื่องพี่ก่อนจะกลับไปทำที่บ้านผมเองหรือบ้าน
อืมอืม อืมอืม
ท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจเองได้มาซักซ้อมและผ่านคอมเมนต์
ครับ ใช่ครับใช่
ของโอ้โหนะฮะพี่
กูรูเต็มไปหมด
กูรูเต็มไปหมดเลย
ครับ
มันทำให้เรามั่นใจขึ้นพี่ว่าสิ่งที่เราซ้อมตรงนี้เราจะสามารถพัฒนาไปสู่
อืม
ธุรกิจของเราได้ในอนาคตพี่
ครับครับ
ครับ
ก็ช่วงสุดท้ายนะพอหลังจากมา present เนี่ยก็จะมีกูรูพวกนี้เจ้าของโรงแรมอาจารย์ธัญวัฒน์อะไรพวกนี้คุณขาบด้วยจะมาคอมเมนต์ว่า
ครับ ครับ
โรงแรมที่ผู้อบรมเนี่ยมาลองออกไอเดียแล้วมัน work ไม่ work ยังไงนะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นไอเดียรวมๆซึ่งผมว่านี่คือสิ่งสำคัญพี่คือบางทีถ้าเราทำอะไรจากความชอบเนี่ยดีอยู่แล้วล่ะ
อืมอืม
แต่เมื่อเพิ่มอาวุธทางความรู้จากวิทยากรท่านต่างๆจากคนที่มีประสบการณ์อย่างพี่ขิงเองก็ทำโรงแรม 350,000 เองผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเองน่าจะได้ความรู้แล้วก็น่าจะได้อะไรที่มันจริงจริงๆอ่ะพี่
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นในวิชาการไม่ได้เป็นในเรื่องของแบบอยู่บนหิ้ง
ครับ
และก็ไม่ได้เป็นแค่ความสวยงามที่คนมีตังค์
อืมอืมอืมครับครับ
ทำได้อย่างเดียว นี่คือธุรกิจจริงๆที่ผมชอบที่พี่ขิงพูดว่ามันน่าจะยั่งยืนพี่
ใช่ครับใช่
ครับ
ก็แฟนๆอาจารย์กอล์ฟนะครับก็พบกับอาจารย์กอล์ฟได้ในเวิร์กช็อปวันที่ 20-25 นะครับ
ครับ
อาจารย์กอล์ฟก็จะมาเป็น moderator ในช่วงเวิร์กช็อปช่วงท้ายนะครับก็จะได้รับความรู้แล้วก็ความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ ครับแล้วก็มีอะไรก็จะได้แลกเปลี่ยนกันครับท่านผู้ชมก็จะได้พูดคุยกันครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ